สืบสานศิลป์ถิ่นดนตรีที่วัดอู่ เติมความรู้สู่อัตลักษณ์ร่วมขับขาน เสียงฉิ่งฉับกรับโมงก้องกังวาน ร้องประสานขานขับสดับฟัง สังคีตศิลป์ร้อยใจให้เป็นหนึ่ง ดนตรีไทยตราตรึงซึ่งความขลัง อู่ตะเภาสอนเสริมเพิ่มกำลัง ศิลปะไทยจะอยู่ยั้ง ยั่งยืนยง โรงเรียนอนุบาลวัดอู่ตะเภาขอเสนอผลงาน เพื่อขอเข้ารับการคัดเลือกกิจกรรม โรงเรียนดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดย ดอกเตอร์รัศมีชิมขัน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดอู่ตะเภา โรงเรียนอนุบาลวัดอู่ตะเภาได้เล็งเห็นถึงคุณค่า และความสำคัญของการอนุรักษ์ และการทำนุบำรุงดนตรีไทย ซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน จึงได้จัดการเรียนการสอนวิชาดนตรีไทย ให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยจัดรูปแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับช่วงวัย ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติและเข้าถึงดนตรีไทยอย่างลึกซึ้ง นอกเหนือจากการเรียนการสอนในรายชั่วโมงแล้ว ยังมีชุมนุมดนตรีไทย ฝึกซ้อมเวลาหลังเลิกเรียน รวมถึงในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และช่วงปิดเทอม เพื่อเตรียมความพร้อมในงานแสดงดนตรีไทย ทั้งในโรงเรียน นอกโรงเรียน รวมไปถึงการให้นักเรียนได้ออกไปบริการชุมชนในโอกาสต่างๆ เช่น งานแห่เทียนพรรษา งานบวช งานทำบุญ เป็นต้น ผลงานทางด้านดนตรีไทยในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมประกวดดนตรีไทย และได้รับรางวัลหลายรายการ เช่น โครงการประกวดดนตรีไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทศบาลเมืองบ้านสวน จังหวัดชลบุรี โรงเรียนอนุบาลวัดอู่ตะเภา ได้รับรางวัลหนึ่งเหรียญทอง และหนึ่งเหรียญเงิน ในการแข่งขันบรรเลงระนาดเอกการประกวดดนตรีไทยระดับชาติ บรรเลงภิรมย์ชนกัญญา ครั้งที่สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งจัดโดยโรงเรียนชนกัญญานุกูล จังหวัดชลบุรี ได้รับรางวัล หนึ่งเหรียญทอง และหนึ่งเหรียญเงิน ในการแข่งขันบรรเลงระนาดเอก การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันเดี่ยวระนาดเอก รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวระนาดทุ้ม และรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวฆ้องวงใหญ่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเดี่ยวฆ้องวงเล็ก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันเดี่ยวขิม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงอ และโอกาสต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญทุกท่าน รับชมการแสดงดนตรีไทยของโรงเรียนอนุบาลวัดอุตภเปา ณ บัดนี้